สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ นี่ครับแซกล้อยางครับ โอ้ อาแซก โน วู้ โอ้ แรงเนาะ ไป พวกแรงๆนี่ อ่ะ ก็พบกันอีกแล้วครับ นี่ฮะ บ่อลูกนี้ โอ้ซับปูทอน จะพาไปดูนะฮะ ว่า เขาขุด ถึงไหนแล้ว นี่เขาจะแต่งขอบสระหรือเปล่าครับ ขึ้นหลังเสือครับโว้ เสือมิมครับ นั่งแท่นเลยวันนี้ เอา ขับเองครับเสียมิม เนี่ย จัดเองเลยครับ ขึ้นแท่นเลยวันนี้ ประหยัดน้ำมันครับขับแบบนี้ ประหยัดน้ำมันนะฮะ โอ้โห หินนี่น่าจะขุดไม่เข้าแล้วนะครับทุกคน น่าจะขุดไม่เข้าแล้วนะ หินเนี่ย เอาแค่ไหนได้แค่นั้นครับ ความลึกน่าจะได้แค่เท่านี้เลย แต่น้ำตรงนี้น่าจะใสนะครับทุกคน ติดหินเจอหินแบบนี้นี่ฝนตกมาเก็บน้ำนานๆนี่ใสครับใสนะครับน้ำแบบนี้ น้ำจะไม่ค่อยขุ่นครับ โกยมาก่อนครับทุกคน โอ้ ยากจริงๆเลย อยากรู้ว่ามันแข็งแค่ไหนนะ น้ำเขียวยังขุดไม่เข้าเลย เอา โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่ใครครับเนี่ย ใครครับ ปิดหน้าปิดตาเลยครับ โอ้
ครับ ดำแมนเรซซิ่ง
โอ้ <laughs> ดำแมนเรซซิ่งนะฮะ เนี่ย ฝากติดตามแกด้วยนะครับทุกคน โอ้ ไปแล้วครับ <laughs> วันนี้ลูกสาวไม่มาฮะ ปกติลูกสาวจะถ่ายให้นะครับ น้องมิ่งนะ โอ้ ปูนครับ ยอดเลย นี่ก็ริ้วกดยับครับ ริ้วกดยับนะ บ่อนี้ก็ขึ้นสบายแล้วครับทุกคน เมื่อวานเสี่ยมิมมาคุมงานนะ เลยขึ้นสบายหน่อย เอาดินทรายออกครับ เอาดินทรายออกไว้ตรงนั้น แล้วก็เอาดินพวกหินพวกเนี้ยเอาไปทำทางอะ จะขึ้นสบายมากเลย นี่ครับ โอ้ หินเยอะซะด้วยครับวันนี้ เรียบร้อยยัง เสี่ยมิมนี่ใส่ได้พอดีครับ กำลังสวยครับ มีหน้าดินเอามาโปะหน้าครับ อ่ะ นี่ฮะ หน้าดินเอามาโปะหน้าหน่อย มีแต่หินเลย เนี่ย เอาหน้าดินโปะหน้า <laughs> โอ้ย สวยครับ สวย อ้าว แจ๋ว เสี่ยหลิว ไปเลย โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ สบายมากเลย สบายมากเลย นี่ฮะ เรียบร้อยครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ